นิโอโอ้โห ความค้างระดับพระการนี่มัน
เหรอครับ
ว่ากูถอดหัวปลาฉลามดีกว่าแม่งบังหัว
ครับผม
อืม เอาอีกแล้ว อืม อ๋ออยู่ไหนวะ ว่าไอ้กองไม่อยู่จบแล้ว เหตุขาดแล้ววะ เหล็กอยู่ไหนวะ เหล็ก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 อ๋อนี่ก้อนหนึ่งพอดีเลย นีโอมึงมีเหล็กอ๋อนี่เหตุหนึ่งอัน ผม โอเค ไอ้เหี้ยไม่นะเรือ ตรงไหนดีวะ อ๋อวางด้านบนนี่ นีโอ
อะไร
กูสร้างที่ตัดไม้บนเรือแล้วนะ
เออ กินน้ำก่อน
กูกำลังเผาเหล็กอยู่ตอนเนี้ย
มีอาหารไหม
หาอาหารนะหาดิในเรืออาจจะมีอยู่นะ อ๋อนี่เหี้ยเหล็กอย่างเยอะเลยนี่หว่า เหี้ยเหตุอย่างเยอะแต่กูไม่เห็น โอ้ ไม่อยู่อะไรตรงนี้
เราไปไหนต่อเอาไปไหนก่อนก็ขุนไม่เราไปไหนก่อน
อะไรนะ
เราไปไหน
ก็ตามแผนที่อ่ะ
เราไปทางนี้ปะ ไม่ขนนะแต่กูดูเลยดูจากใน ไอ้ขนถ้าเกิดกูดูจากในเออ ใน จี พี เอส แล้วเนี่ยมันเราไปคอทางมันเลย
ทำไม
มันฝั่งเรือเพราะว่ามันต้องถอยหลังไปอ่ะ มึงดูดิ
แป๊บนึง โอเค ไม่นะกูว่าว่ากูไปถูกทางแล้ว
อ๋อโอเคไม่เจออะไรใช่ไหม เรือไม่ใช่
เห็นไหมถูกทางแล้ว โยใส่มอเตอร์ด้วย
ฮะ เอ็กทิเวตไปเลย
เอาอย่าบอกนะมอเตอร์ไอ้นี่เต็มแล้ว
อะไร
ไอ้เนี่ยเชื้อเพลิง
เราไปทางไหนวะขน แล้วไปหน้าแปลงหลังวะ
แล้วไปตรงนู้นทางที่ที่เรากำลังจะไปเนี่ย
ดูนี่ดิ ไม่ไม่มันต้องหมุนหมุนหมุน
เออทางนี้แหละทางนี้แหละ
ทางไหน นี่เหรอ
เฮ้ยปิดปิดมอเตอร์ก่อน ปิด โอ้ยไอ้ฉลามเหี้ยนี่ อืม
ไม่นะ อ้าวตายพอดีเลย
แตกมึงแตกแตกอืมกูขอ
ขอขอขอ เอาหัวเอาหัวมันนะหัวมันนะ
ได้ได้ได้
หัวมันอะไรแปะหรือว่ามันใส่เอง
กูได้หัวมันสองอันแล้วนะฮะ
เอาอะไรแปะหรือใส่
เอาเอาไปใส่อันนึงแล้วกัน
เฮ้ยเรามีไม่ใช่หรอไอ้แดงๆเมื่อกี้
ไม้เนียว เนียวสาม
เนี่ยเรามี red flower ด้วยเหรอ เจนน่ามีเมนู red flower ด้วย อ๋อนี่ไง มี red flower เหรอมันเป็นดู
ไม้หกอยู่เนาะ กูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยชอบกดสองปุ่มพร้อมกัน
กูกินข้าว
ไม้ ไม้
ตอนนี้จะมากิน
ไม้จ๋าโอ้ชีส here we go again
ไก่ ไก่ทอดบอลชอน อืมบอลชอน ไก่ทอดบอลชอนเลยนะโว้ย
โย กูกำลังจะเหี่ยวตายต้มเนื้อฉลามให้กินหน่อย ย่างให้หน่อยย่างให้ยัง อืมเพิ่มให้อันหนึ่ง นั่นกูแตกแน่ มิโอ เหมือนพวกเราต้องคราฟสิ่งสิ่งนั้นเพิ่มแล้วล่ะ อืม นั่นก็คือเตานั่นเอง เหมือนเตาจะน้อยเกินไป Metal ingot สอง นิว เชือกเหรอ เชือก ขาด metal ขาดเหล็กอีกหนึ่งอัน มิโอ พอจะมีเหล็กสักหนึ่งอันไหม ไม่มีฮะ มิโอ ไอโอ โอ้ค้าง โอเคหายค้าง เชือก อืม รอมอเตอร์อีกอันมาอยู่นะครับพี่โอ
รอเราไปเหล็กไม่พอ ไม่งั้นเหล็กสามก้อนเลยพอ
เหล็กกูมีหนึ่งก้อนเอามา
เอาไปเลย เออขาดเหล็กก่อน
นิโอมันก็ปลูกไม้ซะสิ เอ้ยปลูกต้นไม้ซะสิ
นะ
ปลูกต้นไม้ซะโคโลซ่า
นี่ต้นนี้เลยเพิ่งได้มาใหม่ๆสดเลยนี่
ไม่ต้องเปิด ไม่ต้องถือ นิโอเหล็กก้อนหนึ่งอยู่ในกล่อง
กองกอง เห็นละ มาถือน้ำอ่ะ ไหนก็ไหนไหน เอ้ยไปถามมากล้องไหนเอ้ย
ก็กล่องพลาสติกอะตรงกล่องที่เคยเป็นกล่องอาหารน่ะ
อ๋อโอเคโอเค น่าดูดูเติมนะ
เหมือนตอนนี้กูอยู่ในช่วงกูไม่มีคลิปจะลงเลย
ทำไมวะ
อืม ชิบหายแล้ว พลังแห่งคนโลภ อ้ายไอ้พยามเหี้ยมึงเจอกูแน่ จงรับไปซะพลังถั่วดำหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้นี่มันอะไรวะเนี่ย เหมือนอาหารสำรองเลย เฮ้ย ต้นอะไรวะ
หืม
ต้นอะไรวะที่ปลูกไปอะ
ผมก็ทำไมอยากต่อที่มีมัน ไอ้คุณก็ก็คุณก็
ไหน
นี่ไง
สะดึมกึย
เลี้ยวเลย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 
แบตเตอรี่หมดน่าจะเป็นเกาะนี้แหละ เกาะสุดท้าย
อ่ะ ตอนนี้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
ไม่เร็วหน่อยเหรอวะ ฉันเกมหน้า
เอ้ยไปเรียกไอ้ก้องมาเร็วเรียกพวกไอ้ก้องมาเร็ว พวกเราเจอลาสเทล
ไม่ใช่ก็
นี่มันการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ชัดๆลมพัดไปทางทิศไหนวะเนี่ย พัดมาทางด้านหน้าโอ้เหี้ยตาลมซะด้วย พวกกูค้นพบลาสเทลแล้ว เฮ้ยเหี้ยเกาะเนี้ยแหละนีโอเกาะสุดท้ายเว้ย กูว่าด้านหลังเกาะใหญ่กว่านี้อีกจริงๆนะ อืมใช่
ไม่หรอมึงก่อหาเหรอเร็วจังเลยวะ ฮะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันวะ เหี้ยเกาะสุดท้ายแล้วเหรอวะ
เออ
อะไร
พวกเรามาเจอเกาะสุดท้ายในเกม
เรียกกูมาทำไมเนี่ย
Raft แล้ว
เออกูไม่อยู่กูไม่อยู่บ้าน
อยู่ไหนเนี่ย
อืมไปข้างนอก
อืมโอเคเจอกัน
กลับอีกตอนเย็น กลับอีกทีตอนเย็น
เจอกันครับพี่ปื้ม
แค่นี้แหละ
โอเค ขาดไม้หนึ่งงั้นเลย
ถ้าเกิดนี้มันก่อถ้าเกิดวันนี้มันก่อท้าเกมจะสั้นมากเลย
ไม่มันยังมี chapter สองอีก อยากเห็นเรือตัวเองระเบิดไหมล่ะนีโอแบบเรือระเบิดตุ้มแล้วค้นหาเซอร์เปียต่อ อาจจะเป็นไปได้นะ
เกียร์ เออแล้วแล้วแล้วทำไมเรือเราไม่ไม่เข้ามาหาเกาะล่ะ
ด้วยพลังแห่งความมโนเนี่ย อะไรนะ
ทำไมเรือเราไม่หันเข้าหาเกาะ
ลมไง เฮ้ยเฮียทุยแม่งก็กัดเรือกูอยู่ได้ซัด สงสัยสักหมัดแล้วมั้งเนี่ยเฮีย
กลับไปก็ได้
นั่นเกาะกระชังตกของกูด้วย ไอ้ตูด
ไม่ตั้งหันตามใช่ปะ
แต่ตอนนี้เตาปิ้งอาหารเรายังมีน้อยอยู่เลย
เปิด engine ถ้าเปิดถ้าเปิดถ้าเปิด engine ช่วยปะ
ฮะ เปิด engine ช่วยก็ได้นะ
เอา engine ช่วยปะ
ทำไม engine เป็นอย่างนั้นวะน่ะ เดี๋ยวกูลองเอาไปวางที่อื่นดูดิ ไม่ก็เหมือนกัน
ใช่ปะ นี่เติมไม้ก่อน
แสดงว่าไม่เกี่ยวกับที่ที่อยู่แล้วล่ะ เกี่ยวกับกระแสลม
แรงลมสามสิบสองอุณหภูมิความชื้นสามสิบสองแปด
จะเหนื่อยมากๆเลยนะขึ้นไปด้านบนอ่ะ
น้ำมันหมดเลย เนี่ยมันมันมันชื่อแต่เกาะมันมีสองทางอ่ะแต่เกาะ แล้วทำไมเราไม่ถึงเกาะพี่วะไอ้เหี้ยแรงลมหัวคุย
อยากให้ถึงเกาะไวขึ้นไหมล่ะ
อ่ะ พายเรือใช่พายเรือ
ไม้สี่ โอ้โหยี่สิบกูมีอยู่ มีโอมากูคราฟให้
เจอ อะไรครับแบบ เดี๋ยวนะเอามาเชือกไปดิ โอนมาเชือกไปดิ
เออเดี๋ยวกูเอา
เนี่ยเชือก อยู่เนี่ยเชือกเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวได้ถึงเกาะแล้วเว้ย
ธนูกูใกล้พังแล้วดิ
เฮ้ยอะไรนะ
ธนูกูใกล้พังแล้ว
แล้วหน้าเกาะ
พวกเรา พวกเราต้องสร้างทางขึ้นด้วยนีโอลืมไป แสกเข้าไปตรงกลางนั้นเลย
ไม่มีมาอัปเกรดแบบบ้านที่พาเดียวปกติจริงๆห้องเหรอแบบใหม่อย่างเงี้ย
บึดจำบึดบึดจำบึด
พอแล้วก็ถึงตรงกลางได้ใช่ป่ะตรงกลางหีเนี่ยก็คือลงสมองใช่ป่ะ
อะไรนะ
ถ้าเกิดว่าถึงกลางหีมันได้
ก็พายจนกว่าจะไปถึงตรงกลางนั้นน่ะ
ไปถึงแล้วอีกนิดเดียว ที่มีคนเฝ้าเรือนะผม
ช่างหัวเรือมัน เดี๋ยวก็ล่มเองอ่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างไรแต่เกิดว่าถ้างั้นหน่อยไม่ดิ้นออกก่อนนะ ไม่ลงทางอะไร
พายไปด้านหน้าพายไปด้านหน้า
แล้วเขาต้นทรายแทนแล้ว
หน้านี่หน้านี่หน้านี่ เออ
จะถึงแล้ว เฮ้ยหนีเฮ้ย เรือโง่
โอ้โห เชี่ย ทางเล็กจังวะ โยพายต่อไปนะ
พอสมองไหม
พายต่อไปจนกว่าเรือจะแนบสนิท เฮ้ย
ก็ออกมามาหาแตกแล้ว มันสมองเราแล้ววะ
เอาสมอลงเลย
เอาเร็ว
เคเนี่ยแหละ เกาะสุดท้ายที่เขาล่ำลือ
เธอไปที่สเปียร์เหรอ
ไม่ใช่ นั่นมันตึก มั้ง
ฮะ คือสเปียร์ไปตึกเหรอ
ไม่รู้กูเห็นในรูปมันเป็นตึกอะ มีกัมมันตรังสีด้วยนะระวังด้วย
โอเค
โอ้เหมือนกูต้องกลับไปก่อนนะนิโอ
ทำไมวะ คนปากเอาน้ำมาด้วยเอาเอาอาหารมาด้วย ระวังด้วยตรงนี้มีหมี
ใช่ เพิ่งรู้เหรอครับ มึงควรจะรู้ตั้งแต่ตอนเข้ามาแล้วนะ
ป้ายก็เขียนตั้งหน้าว่าตรงนี้มีหมีไอ้พวกงอก ไป
รู้แล้ว ส่วนเรือกูก็มีไอ้ทุย มึงมาดิหมีมึงกับไอ้ทุยกู จะกัดกันตายไหมน่ะ ไอ้ทุยน่าจะตายอยู่จากทรง แค่นี้ก็หมดแล้วเหรอ ไม่มีอาหารเลยจริงดิ ถามจริง นี่มึงออกเรือกันมาได้ไงเนี่ย เหี้ย ออกเรือกันมาเกือบหกคน ไอสัตว์อาหารแม่งไม่มี
เดี๋ยวเราจะเอาออกมาแค่ห้าคนเองนะ
เออ ห้าคนนั่นแหละ
เราเรือมาในการกินเนื้อแล้วก็ผักแล้วก็เนื้อแล้วก็ผักแล้วก็เนื้ออย่างเงี้ย แล้วไม่แดกแป้งเลยแล้วก็แดกซุปแล้ว เรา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 มาในการมีแค่นี้เราเลยเนื้อซุปแล้วก็ผัก
ทำไมชีวิตดูน่าอนาถจังวะ แต่ถึงมันจะน่าอนาถแต่มันก็คือความจริง
ตอนนี้มีแร่ไหมอะ
ไม่มี
โลก เฮ้ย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  ไอ้ทุยมันจะกัดกู ฝนเอาขวดน้ำด้วยเลย
เออ
น้ำปะ เอาอาหารไปเผื่อไว้แล้วบุ้ย
อาหารกูไม่มีของกูอ่ะ เออ มึงตก ตกปลาเผาไปซะไอ้โง่
เตรียมอาหารเนี่ยพร้อม สำหรับการเตรียมภัยครั้งที่ใหญ่
กูเตรียมพร้อมกูไปแล้วนิโอ อาหารของมึงก็เตรียมของมึงเอง
ห้องเตรียมของมึงแล้ว
ใช่ของกูมาพร้อมกับมันฝรั่งสองก้อน
เย่
และน้ำหนึ่งขวด
ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดมึงหิวนะ
ไม่คิดจะมีจริงๆดิ อืมอืม โอ้ยพึ่ง พึ่งในเกมนี้ออกจะต้อนรักไม่กัดคน พึ่งเฮียอะไรไม่รู้สมจริงที่หาย ไม่จะไม่กัดคน เด็กๆรู้ไว้นะครับ ผึ้งไม่กัดคน
ผึ้งไม่กัดคนนะผึ้งต่อยแทน
ผึ้งผึ้งไม่ต่อยคนด้วย
ต่อยผึ้ง
โอเคเฮียหมี ไอสัตว์หมี ไอเฮียหมี ไอสัตว์หมี ไอเฮียหมี เฮ้ย ไอมันวิ่งมาตะคบกู ไปแล้วจ้า ไอเหี้ยหมี ไอสัตว์ ธนูหักแล้วจ้า ไอเฮียหมี เอ้ย นีโอช่วยกูด้วย
อร่อย
Help me please เอา เอาวิ่งติดไปดิเองโอ้ วายสุดท้ายมึงก็ได้แค่นี้แหละ
อะไรวะ
เฮ้ย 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 มี มี
อะไรวะ
Help me please ธนูกูพัง
เจ๊ผมมาหาแล้วมี อยู่ข้างบนเหรอ ข้างบน
ไอ้เหี้ยหมี ไอ้สัตว์
หมีไหนหมีสองร้อยเหรอ
เธอหมีสองร้อยพ่อมึงอะ โอ้ยลง
แล้วเขาเอาหมีสองร้อยเป็นหมา
อันหมาหมี
เวทหมีหมู
มาได้แต่กลับไม่ได้ไงนีโอรู้จักปะ
แล้วมึงอยู่ไหนวะผมก็เข้ามาในป่าแล้วเนี่ย
กูเดินขึ้นตรงทางขึ้นที่เขาบอกว่ามีหมีอ่ะ
อ่าไปเอ่อไปทางไหนวะซ้ายหรือขวาไปเนี่ยไปซ้าย
ทางที่รั้วแตกอะ
เอ้ยงั้นพวกไปเรื่องซ้ายดีกว่า อาจจะเจอหมีหมีผี
มีควาย โอ้ my god โอ้ จี้สัตว์สาใคร จี้สัตว์ กูวิ่งละ เจอกันหมี
ตรงนี้มีหมี
ใส่เดี๋ยวได้นะมึงอะ โก้เหรอ โก้ไอ้ควาย
เฮ้ยกูเจอกวาง
กูกระโดดได้เว้ย กระโดดได้เท่ากับเจ๋ง
กูเจอกวางและขน
กูจะวิ่งจนกว่าชีวิตจะหาใหม่
แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
กูกำลังวิ่งกระโดดเท่ากับเร็วอยู่บนเกาะ แล้วก็โดนหมีตะครุบไปด้วยในตัว
อืม
กำลังหาทางกลับ แต่ว่ากลับไม่ได้ ไอ้นีโอ
ไม่ได้ไปทางไหน มีทางซ้ายขวาแล้วล่ะอะไร
เก็บมีพลีส
แล้วแม่งก็ไปไม่รอกูนะแล้วทีเนี้ยแม่งก็แล้วแล้วทีนี้ก็ไม่รู้มึงอยู่ไหนแล้วประเด็นอะ
นั่นแหละกูมาจากไหนวะ โอเค to be continue
โอ้ยเชี่ยกูเจอหมีกูเจอหมาแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วเจอหมีอ่ะ